บทที่ เก้าร้อยแปดสิบ ในเมื่อมียุทธภัณฑ์มารเป็นของตอบแทน ข้าน้อยก็จะพยายามอย่างเต็มที่ มารโบราณพยักหน้าอย่างเรียบเรียบ เยี่ยม สหายกล่าวเช่นนี้ ทุกคนก็ตามข้ามาที่ก้นทะเลสาบเถิด ถึงแม้ว่าที่นั่นจะอยู่ห่างไกล แต่ก็ยังต้องระวังอย่าไปพบกับผู้บำเพ็ญเพียรที่ผ่านทางมาเข้า จะได้ไม่ต้องต่อความยาวสาวความยืด ผู้บำเพ็ญเพียรหน้าเหลี่ยมเอ่ยจบ ลำแสงวิญญาณก็สว่างวาบขึ้นบนร่าง และจมหายเข้าไปในทะเล คนที่เหลือเห็นเช่นนั้น ก็ทยอยกันบินลงไป ชั่วพริบตา อาจหลังจากที่น้ำในทะเลสาบกระเพื่อม ผู้บำเพ็ญเพียรเหล่านี้ก็หายลับไปจากผิวน้ำ เหลือเพียงลมพายุบริสุทธิ์ที่พัดเข้ามา เงียบสงัดไร้ซุ้มเสียง และตรงก้นถ้ำจันทราตะวันที่อยู่ห่างจากทะเลสาบไปหมื่นลี้ หานลี่และพวกกลับพบกับปัญหาเข้าเล็กน้อย
ภายใต้ความคิดที่กำลังเคลื่อนไหวไปมาของหานลี่ ลำแสงสีทองกลุ่มหนึ่งเบื้องหน้าก็พุ่งออกไป กระโจนไปหาภูตผีเขาเดียวตัวหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าจนแหลกสลายไป แทบจะในเวลาเดียวกันนั้น เหนือศีรษะและใต้ฝ่าเท้าเขาก็มีลำแสงสีทองสว่างวาบ กระบี่บินตวัดฟันภูตผีอีกสองตัว จนกลายเป็นสองส่วนในคราวเดียว จากนั้นร่างของภูตผีก็กลายเป็นกลุ่มหมอกสีดำแล้วสลายหายไป หานลี่ถึงมีเวลากวาดสายตาไปมองคนที่เหลือที่อยู่ข้างกาย ชายชราแซ่ฟู่และพวกต่างกำลังควบคุมสมบัติอาคมเช่นกัน และกำลังสังหารภูตผีอีกสองสามตัว ภูตผีพวกนี้มีรูปร่างไม่ใหญ่นัก ร่างกายค่อนข้างเล็ก แต่ทุกตัวล้วนมีเขี้ยวและกรงเล็บที่แหลมคม ดุร้ายและไม่กลัวความตาย
หานลี่ไม่ได้เผยสีหน้าดีอกดีใจออกนา กลับขมวดคิ้ว พี่ฟู่ พวกเราเดินทางมาได้สองสามวันแล้ว ถึงตอนนี้ยังไม่มีร่องรอยของม้าทมิฬเลย ถึงแม้ว่าภูตผีพวกนี้จะเป็นเพียงภูตผีระดับต่ำที่กำเนิดมาจากการรวมตัวกันของไอทมิฬ แม้แต่สติปัญญาก็ยังไม่มี แต่หากต้องสังหารไปเรื่อยๆเช่นนี้ ก็ดูไม่เข้าทีนะ ชายร่างใหญ่แซ่หยวน ยื่นนิ้วออกมา เพลิงสีเขียวสายหนึ่ง พุ่งทะลุผ่านภูตผีตัวเล็กๆไป ทนไม่ไหวเอ่ยถามดังที่หานลี่คิดออกมา พี่หยวนอย่าเพิ่งร้อนใจไป ถ้ำใต้ดินแห่งนี้กว้างใหญ่ถึงเพียงนี้ ม้าทมิฬก็เชี่ยวชาญในเคล็ดวิชาการอำพรางตัว ไหนเลยจะพบได้ง่ายๆ ถึงแม้ว่าภูตผีเหล่านี้จะสังหารลงอย่างไม่มีวันหมด แต่พวกเราก็สังหารมันได้โดยไม่ได้เปลืองแรงอะไร ขอแค่ใช้ศิลาวิญญาณฟื้นฟูลมปราณกลับมา ก็เพียงพอจะประคับประคองไปได้นานแล้ว ชายชราแซ่ฟู่กลับเอ่ยอย่างคาดการเอาไว้อยู่แล้ว
จะพูดเช่นนั้นก็ได้ แต่การต้านทาน พายุทมิฬสลายวิญญาณ ก็ต้องเสียพลังลมปราณไปไม่น้อย จากพลังยุทธระดับก่อกำเนิดขั้นกลางของพวกเรา มากสุดก็คงอยู่ใต้ดินได้สองเดือน ไปเหยาอี้ มองสถานการณ์รอบๆ แล้วกลับถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง พวกเขาอยู่ในทางเดินขนาดใหญ่ สูงประมาณสิบกว่าจั้ง กำแพงดินทั้งสองฝั่งเปล่งแสงแวววาวออกมา น้ำแข็งเย็นเยียบสีดำกระจายตัวไปทั่ว พายุทมิฬหนาแน่นกว่าทางเข้ามากนัก และโคจรไปมารอบๆ พวกเขาไม่หยุด เปล่งเสียงกรีดร้องเป็นละลอกออกมา ทำให้ผู้คนได้ยินแล้วใจเต้น ยากที่จะทำให้จิตใจสงบได้ แต่เมื่อพายุทมิฬเหล่านี้เข้ามาในอาณาเขตไข่มุกของชายชรา ก็ถูกทำให้อ่อนกำลังลงไปกว่าครึ่งโดยอัตโนมัติ แม้จะเป็นเช่นนั้น แต่หานลี่และพวกที่ลำแสงเจิดจ้ารอบกาย ก็ไม่กล้าปล่อยให้พายุทมิฬที่เหลือสัมผัสร่างกายแม้แต่น้อย
และภูตผีเหล่านี้ก็ทะลักเข้ามาจากพายุทมิฬทั้งสี่ด้านไม่หยุด กระโจนเข้ามาราวกับแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ เมื่อลำแสงเหมันสว่างวาบ ภูตผีน้อยตนหนึ่ง ก็ถูกมีดของใบเหยาอี้ทำให้กลายเป็นประติมากรรมน้ำแข็ง และแตกกระจายออก ในที่สุด ภูตผีรอบๆด้านก็หายไปจนเกลี้ยง พวกเขาจึงเก็บสมบัติอาคมกลับมาข้างกายทันที แล้วบินไปตามทางเดินต่อ พายุทมิฬในถ้ำจันทราตะวันเหล่านี้ทำให้จิตสัมผัสไม่อาจแผ่ออกไปได้ไกลนัก ผู้ใดก็ไม่กล้าขับเคลื่อนลำแสงหลีกหนีเร็วนัก มิเช่นนั้น ในระยะเวลาแค่ไม่กี่วัน ก็คงตรวจสอบทางเดินทั้งหมดได้แล้ว หลังจากผ่านไปเป็นเวลาหนึ่งมื้ออาหาร พายุทมิฬเบื้องหน้าก็รุนแรงขึ้นอีกหลายส่วน และตรงกลางของพายุก็มีทางเดินตัดกันสามทางปรากฏขึ้น ทางเดินใหญ่สายหนึ่งและเล็กอีกสองปรากฏขึ้นเบื้องหน้าของทั้งห้าคน ร่างกายของพวกเขาหยุดชะงัก
ทางเข้าอีกแล้ว หากเป็นเช่นนี้ต่อไป มีทางเดินตัดกันอีกสองสามทาง ใช้เวลาสองเดือนคงไม่พอให้พวกเราได้ค้นหาอะไรในถ้ำแน่ พวกเราต้องแบ่งกลุ่มกัน แววตาของหานลี่เปล่งประกายเย็นเยียบพร้อมเอ่ยปากขึ้น แยกกัน แต่ไข่มุกยมโลกม่วงมีแค่เม็ดเดียว ไม่มีม่านไข่มุกคอยปกป้อง ก็ต้องใช้ลมปราณต้านทานพายุทมิฬสลายวิญญาณเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวทันที เวลาที่พวกเราจะอยู่ในถ้ำได้ก็จะสั้นลง ชายร่างใหญ่แซ่หยวน เหลือบตามองไข่มุกในมือของชายชราแวบหนึ่ง แล้วส่ายศีรษะ
ถ้าหากหมายถึงไข่มุกยมโลกม่วงแล้วก็ ตาเฒ่าสามารถเสียโลหิตบริสุทธิ์ ประคับประคองลำแสงเทวาให้เหล่าสหายได้ระยะหนึ่ง แต่ไม่นานนัก ขอแค่พายุทมิฬสลายวิญญาณไม่รุนแรงขึ้น ก็น่าจะประคองไปได้ประมาณ เจ็ดแปด วัน ชายชราแซ่ฟู่เอ่ย พร้อมกับหน้าเปลี่ยนสี เจ็ดแปด วัน น่าจะพอให้พวกเราตรวจสอบทางเดินที่ตัดผ่านรอบหนึ่ง แต่ก่อนที่ลำแสงเทวา ไข่มุกยมโลกม่วงจะหมดลง จะต้องมั่นใจจะตามหาสหายพบก่อนเวลานั้น ดังนั้นพวกเราจำเป็นต้องทำสัญลักษณ์กันเอาไว้ เช่นนั้นถึงจะหากันและกันพบ หานลี่ดูเหมือนว่าจะขบคิดเรื่องนี้มาก่อนแล้ว
ถึงแม้ว่าจะไม่อาจเป็นไปได้ แต่หากพบกับภูตผีระดับสูงที่ไม่อาจต่อกรคนเดียวได้ล่ะ จะทำอย่างไร ไว้เหยาอี้กลับขมวดคิ้วดำขลับน้อยๆ ขณะเอ่ย
ฮะ ถ้าหากแม้แต่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นกลางอย่างพวกเรา ยังไม่อาจต่อกรกับภูตผีนั้นได้ อย่างน้อยที่สุดก็ต้องอยู่ในระดับราชันภูตผีแล้ว ที่นี่ไม่ใช่แดนยมโลกที่แท้จริง แค่อาศัยไอทมินเหล่านี้จะไปมีภูตผีระดับนั้นได้อย่างไร มากสุดในส่วนลึกของถ้ำก็คงมีภูตผีที่ร้ายกาจสองสามตัวเท่านั้น ว่ากันว่ามีระดับเทียบเท่ากับราชันภูตของผู้บำเพ็ญเพียร และเป็นเพียงคำเล่าลือชั่วของคนอื่นเท่านั้น มีใครเห็นพบจริง ๆ กันล่ะ อันตรายในจุดนี้ก็ยังคุ้มที่จะลองเสี่ยง มิเช่นนั้น หากสูญเสียลมปราณไปจนหมด ช่วงเวลาที่พายุทมิฬอ่อนแอใกล้จะจบลง พวกเราจะเข้ามาที่นี่อีกก็ยากแสนยากแล้ว ในฐานะที่ชายร่างใหญ่แซ่หยวนเป็นผู้บำเพ็ญเพียรของหนานเจียง แน่นอนว่าจึงรู้จักสถานการณ์ของถ้ำจันทราตะวันนี้ดีที่สุด ชายชราแซ่ฟู่และสาวนามชุดดำฟังมาถึงตรงนี้ ก็อดที่จะมองสบตากันแวบหนึ่งไม่ได้ ทั้งสองคนต่างเผยสีหน้าครุ่นคิดออกมา ตอนแรกเพื่อความปลอดภัย พวกเขาจึงไม่เคยคิดจะแยกกันมาก่อน แต่ถ้ำจันทราทมิฬกว้างใหญ่ถึงเพียงนี้ ทางเดินและถ้ำต่างๆ ก็มีอยู่มากมายเกินกว่าที่คาดการเอาไว้ในตอนแรก ถ้าหากไม่แยกกันแล้วก็อาจจะไม่ได้อะไรกลับไปเลย
ไปเหยาอี้ดูเหมือนจะถูกชักจูงแล้ว พลันขบคิดเล็กน้อย และไม่ได้เอ่ยแย้งอะไรอีก เอาล่ะ ตามที่เหล่าสหายว่าก็แล้วกัน แต่โปรดระวัง อย่าอยู่ห่างจากตาเฒ่าเกินระยะทางสามวัน มิเช่นนั้นอาจจะตามหาตาเฒ่าให้ประคองลำแสงเทวานี้ไว้ไม่ทัน ในที่สุดชายชราแซ่ฟู่ก็ตัดสินใจและออกคำสั่งอย่างรอบคอบ วางใจถ้ำใต้ดินนี้จะต้องมีทางเดินหลักแน่ ส่วนทางเดินที่ตัดกันคิดดูแล้วน่าจะไม่ยาวมากนัก ในเวลาสามวันก็น่าจะเพียงพอให้พวกเราค้นหาจนหมดแล้ว หานลี่มองทางเดินขนาดใหญ่ตรงกลาง พลางเอ่ยอย่างสบายๆ เมื่อได้ฟังหานลี่เอ่ยเช่นนี้ ชายชราก็อ้าปากออกอย่างไม่ลังเลอีก พลโลหิตบริสุทธิ์ใส่ไข่มุกยมโลกม่วง ไข่มุกเม็ดนี้พลันเปล่งแสงสว่างจ้าออกมา ชายชราร่ายอาคมออกไปอย่างต่อเนื่อง จากนั้นมือหนึ่งก็คว้าไปที่กลางอากาศ ตะปบไข่มุกเม็ดนั้นเอาไว้ ชั่วขณะนั้น ดวงแสงสีม่วงที่แสบตากลุ่มหนึ่ง ก็ปรากฏขึ้นบนไข่มุก และค่อยๆบินกลับมาที่มือของชายชรา ชายชราใช้มือหนึ่งถือดวงแสงสีม่วงเอาไว้ สายตากวาดไปที่เรือนร่างของคนที่เหลืออีกสี่คน ทันใดนั้นก็ตบไปที่เรือนร่างเย้ายวนของสตรีผู้งดงามที่สวมชุดสีดำด้านข้าง ดวงแสงสีม่วงพลันสว่างวาบ ชั่วพริบตาก็หายเข้าไปในร่างของสตรีผู้งดงามอย่างไร้ร่องรอย ต่อมาม่านแสงสีม่วงก็ปรากฏขึ้นชั้นหนึ่ง ห่อหุ้มเรือนร่างของสตรีผู้งดงามเอาไว้ เหมือนกับม่านแสงของไข่มุกยมโลกม่วงอย่างไร้อย่างนั้น ชายร่างใหญ่และพวกเห็นว่าเคล็ดวิชาลับมีประโยชน์ดังคาด ก็รู้สึกวางใจลง จากนั้นก็ปล่อยให้ชายชราแซ่ฟู่ทำเช่นเดิมอีกครั้ง
ทันใดนั้น หลังจากที่ทำสัญลักษณ์ไว้บนลมปราณของกันและกันแล้ว จากนั้นพวกเขาก็แบ่งออกเป็นสามกลุ่ม แยกกันไปตามทางเดินทั้งสาม แน่นอนว่าชายชราแซ่ฟู่จับคู่กับศิษย์น้องหญิงของเขา และตรงเข้าไปยังทางเดินตรงกลางที่ใหญ่ที่สุด ชายร่างใหญ่และหานลี่ แยกออกไปตามทางเดินที่อยู่ด้านซ้ายและขวา หลังจากที่ไปเหย่าอี้ลังเลเล็กน้อยแล้ว กลับตามหานลี่เข้ามาในทางเดินเดียวกัน หลังจากที่หานลี่สัมผัสได้ว่าสตรีที่สวมชุดชาววังออกมาจากทางด้านหลัง ก็ลังเลเล็กน้อย และลดระดับความเร็วลง รอให้สตรีผู้นี้บินมาอยู่ด้านหน้า แล้วทั้งสองก็บินตรงไปด้านหน้าพร้อมๆกัน พี่หานรู้สึกไหมว่าถ้ำจันทราตะวันนี้ไม่สอดคล้องกับชื่อเลย กล่าวว่าหากผู้บำเพ็ญเพียรเข้ามาจะถูกดวงตะวันและจันทราทำให้แยกออกจากกัน ดูเหมือนจะอันตรายอย่างสุดๆ แต่หลังจากที่พวกเราเข้ามาในถ้ำแล้ว นอกจากพบปัญหาจากพายุทมิฬสลายวิญญาณแล้ว ก็ไม่ได้พบอะไรที่ยุ่งยากอีก หรือว่าชื่อเสียงที่เป็นทางตันนี้เป็นเพียงข่าวลือ เมื่อไปเหยาอี้ตามหาลี่ทัน จู่ๆก็เอ่ยถามขึ้น
หาลี่ได้ยินคำนี้ก็พลันตกตะลึง แต่กลับยิ้มบางๆ พลางตอบว่า ถึงแม้ว่าข้าจะรู้จักที่นี่ไม่มากนัก แต่ชื่อเสียงของเจ็ดทางตันในต้าจิ้นนั้นเป็นของจริง สหายไปอย่าลืมละ พายุทมิฬสลายวิญญาณนี้ทรงพลังขนาดไหน ถ้าหากผู้บำเพ็ญเพียรระดับต่ำกว่าระดับก่อกำเนิดเข้ามา ถึงแม้ว่าจะมีสมบัติอาคมประจำกายปกป้องอยู่ ก็คงถูกพายุทมิฬเป่าพัดจนร่างฉีกขาดไปตั้งแต่ทางเข้าแล้ว และก็เพราะว่าพวกเรามีไข่มุกยมโลกม่วงปกป้องร่างกาย บวกกับพลังยุทธที่สูงส่งกว่าผู้บำเพ็ญเพียรธรรมดาธรรมดา ถึงได้ปลอดภัยจนมาถึงตอนนี้ สิ่งที่พบก็เป็นเพียงภูตระดับต่ำที่สุด ถ้าหากเข้าไปลึกกว่านี้แล้วก็ ไอทมิฬก็จะยิ่งหนาแน่นขึ้น และก็น่าจะพบภูตผีที่ร้ายกาจขึ้นเช่นกัน
พี่หานกล่าวมีเหตุผล แต่ข้าร้อนใจเล็กน้อย เอ๊ะ ภูตผีทมิฬเหล่านั้นมาอีกแล้ว ไปเหยาอี้เพิ่งจะเอ่ยกับหานลี่ไม่กี่ประโยค จู่ๆพายุทมิฬที่อยู่รอบๆ ก็ส่งภูตผีมาเจ็ดแปดตน กระโจนเข้ามาหาทั้งสองอย่างดุดัน ลำแสงเหมันและลำแสงสีทองสว่างวาบ ชั่วพริบตาภูตผีเหล่านี้ก็ถูกสังหารจนเกลี้ยง เป็นเช่นนั้น กลุ่มของทั้งสองก็ค่อยๆ ออกค้นหาไปเรื่อยๆ ผ่านไปค่อนวันก็ยังไม่ได้อะไรเลย เมื่อทั้งสองออกมาจากถ้ำมือเปล่าอีกครั้ง จู่ๆพายุทมิฬก็พัดเอาเสียงกรีดร้องแหลมสูงมา มันแหลมสูงจนเสียดแก้วหู เต็มไปด้วยความโกรธแค้น นี่คืออะไร ไปเหยาอี้ตกตะลึง
ดูเหมือนว่าจะเป็นเสียงของซากหลอม ดูแล้วน่าจะเจอกับภูตระดับสูงเข้าแล้ว แววตาของหานลี่ เปล่งประกายพลางเอ่ยอย่างราบเรียบ ซากหลอม บังเอิญขนาดนั้นเชียวหรือ
สตรีที่สวมชุดชาววังขมวดคิ้วประหลาดใจเล็กน้อย แน่นอนว่าทั้งสองคงไม่หวาดกลัวเสียงที่ได้ยินเลยสักนิด ทั้งยังคงก้าวไปข้างหน้า ผลลัพธ์คือ หลังจากที่หักเลี้ยวครั้งหนึ่ง จู่ๆก็พบถ้ำสูงสองสามจั้งอยู่ด้านข้างทางเดิน ด้านในมีเสียงพายุทมิฬพัดผ่านไม่หยุด รุนแรงมากกว่าพายุทมิฬในทางเดิน และเสียงกรีดร้องของภูตผีก็ดังออกมาจากถ้ำแห่งนี้ เอ๋ นี่คืออะไร ไบเหยาอี้เหลือบไปเห็นสิ่งของที่ปักอยู่ตรงด้านข้างทางเท้าถ้ำแต่มันกลับถูกน้ำแข็งผนึกเอาไว้ ทั้งยังเปล่งแสงแวววาวสว่างวาบ ไบเหยาอี้ชูมือขึ้น ลูกไฟขนาดเท่ากำปั้นสองสามลูกพุ่งออกมา โจมตียังของสิ่งนั้น
ชั่วขณะนั้นหลังจากเสียงตูมดังขึ้น เปลวเพลิงสีแดงสดก็สัมผัสเข้ากับน้ำแข็งที่เย็นเยียบในพริบตา เผยให้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของสิ่งนั้นออกมา คาดไม่ถึงว่าจะเป็นกระบี่บินสีฟ้าเล่มหนึ่ง ตัวกระบี่จมอยู่ในกำแพงโผล่ออกมาด้านนอกเพียงเล็กน้อย แต่ในชั่วพริบตาที่น้ำแข็งละลายนั้น จู่ๆกระบี่บินก็เปล่งแสงวิญญาณที่อ่อนแรงออกมา ราวกับกำลังจะตาย หลังจากเปล่งเสียงร้องใสๆออกมา ด้ามกระบี่ก็เริ่มสั่นคลอนไม่หยุด ราวกับอสรพิษวิญญาณที่กำลังจะหนีออกมาจากกำแพงน้ำแข็ง ใบหน้าของไปเหยาอี้ เผยสีหน้าตกตะลึงออกมาสะบัดแขนเสื้อ เชือกสีแดงสดเส้นหนึ่งพุ่งออกมาจากแขนเสื้อ ลำแสงสีแดงสว่างวาบ ชั่วครู่ก็รัดกระบี่เอาไว้ เพียงขยับเบาๆเล็กน้อย ชั่วครู่ก็ดึงกระบี่ออกมาจากกำแพงน้ำแข็ง ม้วนวนเข้ามาในมือเรียว